ตะไคร่น้ำคืออะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตะไคร่น้ำหนึ่งปัญหาหลักๆของสระว่ายน้ำและวิธีป้องกันและกำจัดตะไคร่กันนะคะ ตะไคร่น้ำเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่ถูกจัดให้เป็นพืชหรือสัตว์ค่ะ เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ บางชนิดสามารถสร้างคลอโรฟิลล์เป็นสารอาหารให้ตัวเองได้ ตอนเป็นเซลล์เดียวจะลอยตัวทำให้น้ำเป็นสีเขียว พอเมื่อเป็นสาหร่ายหลายเซลล์ก็จะยึดติดกับพื้นผิวต่างๆค่ะ มีตะไคร่อยู่ทุกที่ที่มีน้ำไหลอย่างเช่น สายยาง ท่อระบายน้ำ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ขยายเผ่าพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว คือแสงแดดค่ะ เพราะคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่เป็นโมเลกุลรับพลังงานจากแสง และสร้างพลังงานโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ตะไคร่ไม่ได้อยู่เพียงในสระว่ายน้ำ สามารถอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆ ที่เคยมีน้ำไหลผ่านได้ด้วยค่ะ ส่วนมากจะเจอเช่น พื้นหน้าบ้าน พื้นห้องน้ำ พื้นบริเวณปลายท่อ ซึ่งตะไคร่น้ำมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ข้อดีคือสามารถเป็นอาหารและแหล่งวิตามินชั้นดีให้เหล่าปลา ข้อเสียก็คือหากมีมากเกินไปจะแย่งออกซิเจนของปลาหมด และทำให้ปลาที่เลี้ยงอยู่ตายได้นะคะ ข้อเสียสำหรับสระว่ายน้ำนั่นก็คือทำให้สระดูไม่สะอาด น้ำในสระดูไม่น่าเล่นค่ะ วิธีการกำจัดและป้องกันตะไคร่ในสระว่ายน้ำหลักๆเลยคือ เราต้องหมั่นดูแลค่าน้ำให้เหมาะสมค่ะ เริ่มจากแร่ธาตุและสารอาหารของตะไคร่ และที่สำคัญคือค่าคลอรีนในสระว่ายน้ำ โดยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 1-3 ppm ค่ะ คลอรีนจะช่วยกำจัดและหยุดยั้งการเติบโตของตะไคร่ รวมถึงยังช่วยให้สระว่ายน้ำไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น ยุงที่มาวางไข่ ลูกน้ำ ลูกไร เนื่องจากน้ำที่มีคลอรีนจะทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะคะ เพราะว่าลำบากต่อการหายใจค่ะ